โอเคนะสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปที่ทุกคนจะได้ดูต่อไปนี้นะเป็นคลิปที่ มันมันชัดเจนมากนะแต่ว่า นะอย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับว่า ใครที่แบบว่ามีความกลัวเกี่ยวกับผีอะอย่าดูนะครับ อาจจะไม่มี jump scare เยอะนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะครับ บ๊ายบาย โอเคเจอกัน
และอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ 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 ตรงเนี้ย ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้
โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้เรามาอืมอยู่กันในเกม Five Nights at Freddy 3 นะครับ จริงๆภาคหนึ่งภาคสองก็อยากเล่นแหละ แต่ว่าขี้เกียจ มาเล่นภาคสามเลย มา มันจะหลอนแค่ไหนนะครับ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ กดเข้าไปแล้ว เฮ้ย มาว่ะมาว่ะ คืนแรกอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมั้ง ทุกคนผมเปิดหมดเต็มจออยู่ทุกคนทุกคนเวลาดูผมก็เปิดเต็มจอนะครับ อย่า อย่ามาเปิดแบบจอนิดเดียวนะทุกคนจะไปโดน jump scare ไปพร้อมกันแล้วทุกคน เย้เย้นี่แม่งเหลี่ยมนะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้าเผลอปิดชิบหาย โทษทีครับสองขออภัยนะครับอย่าพูดเผลอปิด เฮ้ยตีสองแล้วเว้ยตีสองแล้วเว้ย เฮ้ย ผมไม่เห็นตัวอะไรออกมาเลยทุกคน เออมันมันหลอนนะทุกคนมันหลอนนะ โอ้ยนี่มันก็พูดอยู่นั่นแหละทุกคน มันพูดอะไรนักหนาวะ ผมเล่นอะไรทีไรผมไม่เคยผ่านคืนคืนสามไปได้เลยทุกคน เขาบอกว่ากดตรงนี้มันจะมีเสียงปะ อะไรสักอย่างเลยทุกคน ผมไปดูพี่เอกเล่นมาทุกคน ไอ้ที่เรากดเสียง hello hi เสียงหัวเราะนี่ก็คือแบบ เพื่อล่อเพื่อล่อตัวไอ้ Springtrap ไปไกลๆเรานะทุกคน อันนั้นเป็นลายบั๊กอะสีม่วงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม กล้อง มันกูหลอนนะเนี่ยหลอนจริงนะทุกคน หกโมงสิหกโมงเร็วๆดิ เนี่ยน่ากลัวว่ะอ่าหกโมงแล้ว ตบมือ เย้ทุกคนหกโมงแล้ว เป็นแรกก็ชิวๆนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยอะไรอะ เล่นไงวะ เนี่ยเหรอ ต่อตัววะ ไอ้หนังสือเป็นตัวตัวอะไรวะเนี่ยพับเพจป่ะทุกคนหรือตัวอะไรวะ พ็อกซี่เหรอ ใครรู้บอกผมทีครับมันคือตัวอะไร มาคืนนี้คืนนี้ผมว่ามันมา คืนนี้ว่าน่าจะเป็นคืนแบบเริ่มเล่นเกมจริงๆละ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเห็นไหมทุกคนพับเพจเอ้ยไม่ใช่พับเพจ มันต้องฟังเสียงมันมีเสียงในท่อตุบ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 อ่ะทุกคน ระวังนะทุกคน เจ้าสแกร์ ก็อยากรู้มันจะพูดทำไมไว้เนี่ยโอ้โห อ๋อไอตัวพับเพจเอ้ยไม่ใช่ตัวพับเพจ ไอตัวเนี่ย Springtrap เฮ้ย Springtrap หาย เฮ้ยหายไปแล้ว ห้องเราอยู่นี่นะทุกคน มันน่ากลัวมากเลยนะ ต้องคอยดูไว้เรื่อยๆ เฮ้ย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  ปล่อยไว้นานไม่ได้แล้วทุกคน ไม่ไม่น่ากลัวว่ะทุกคน เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงท่อวะเสียงท่อมันมีไหมเนี่ย ไม่มีเลย เอ้ย audio error audio error อย่านะ อย่านะ ไอบีบีด้วยบีบีด้วย เฮ้ยมันหยุดพูดไปแล้วทุกคนไอ้ Springtrap อยู่นี่ โอ้ตายแล้ว Springtrap อยู่นี่ เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย Springtrap หายทุกคน ที่ผมข้ามมาเล่นภาคนี้เลยก็เพราะแบบ มันมีอะไรให้เล่นเยอะกว่าภาคก่อนๆนะ ภาคก่อนๆมันแบบว่า อ่ากูตาย กูตาย ทุกคน ทุกคน เห็นตัวเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคน พร้อมหรือยังทุกคน โอ้ยเฮ้ย ชิบหายปิดไม่ทัน เฮ้ยไปอ่ะเฮ้ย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 กล้องไปแล้ววะ ตีสามแล้วตีสามแล้ว นู่นไปไกลๆไป ตีสามแล้วทุกคนตีสามแล้ว เฮ้ยไม่มีในท่อเหรอวะไม่อยากฟังเสียงท่ออ่ะ เมื่อกี้มันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงเนี้ย น่าจะเป็นฟ็อกซี่นะทุกคน เอออ่าอ่าไอไอไอเสียงท่อ เอ้าชิบหายชิบหายปิดท่อไม่ได้เอ้า ทุกคนมันมาแล้วทุกคนมันอยู่ในท่อผมได้ยินเสียงท่อทุกคน เห็นไหมมันอยู่ตัวเมื่อกี้ทุกคน อ่าตัวนี้ ทุกคน มันอยู่ด้านซ้าย มันอยู่ด้านซ้าย มึงไปได้แล้วมึงไปได้แล้วเพื่อนเอ้ย ไปไกลๆไป อืมอย่ามาแอบดูอย่างงี้ดิ ไม่ไปแล้วเดี๋ยวไปหัดสายแล้วทุกคน ไม่ต้องมาจ้องมองเราอย่างเงี้ย เฮ้ยมันไปแล้วไปไหนวะ <laughs> โอ้ตีสามจะตีสี่อยู่แล้วนะ ทุกคน ไอตัวเนี้ยมันเหลี่ยมอ่ะ คือถ้ามันมาจ้องมองเราใครมีวิธีบอกแล้วว่ามันรอดยังไงทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผม ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากละ ไม่ค่อยจะรู้อะไร คือแบบถ้าเกิดว่ามันมาใช่ไหมเราต้องรีบมาตรงนี้แล้วมาปิดหาเปิดหามันใช่ไหมทุกคน อ๋อแล้วไปกดปิดท่อเฉยอะไรวะ โอ้ทุกคน เมื่อกี้ตกใจจริงก็ได้แม่งโผล่มาแบ้ผมอะ ไม่ยังหลอน จริงประตูนี้มันไม่สั่งวะเปิดไม่ทัน ประมาณตีประมาณตีสามอะมันจะมีเสียงท่อมาใช่ไหมทุกคนโอเคผมจำไว้ เห็นหน้าไหมทุกคนมันหลอนอะผมไม่ใช่ว่าเล่นเกมไม่รู้อะมันหลอนเลย มันหลอนจัดเลย ประมาณตีสามทุกคนมันมีเสียงท่อมาใช่ไหม ใช่ไหม ถ้ามาอยู่นี่จริงก็ไม่อยู่อะจริงอะไม่อยู่ดิโคตรหลอนอะอยากให้ทุกท่านก็หลอนหลอนหลอน รู้สึกว่าคือสามจะมีพี่หมีไว้แหละพี่หมีเนี่ยเป็นอีกอะทุกคนผมจำได้มันมันมานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิก มาเล่นแล้วมันเล่นแล้วทุกคนเล่นแล้วทุกคน อืมเปิดไปเจอบอลลูนบอยไหมวะ ชิบหายบอลลูนบอยไหนวะ เอ้าเชื่อแล้วล่อมาใกล้เราอีก แล้วมันจะมีนะคันแปด คนจะตอนตีสามจะมีเอ่อ ประมาณตีสามมันจะมานะทุกคน ระวังไว้ นี่เมื่อกี้มันแอบมาวุบตรงนี้มันก็หายไปอะตอนแรกอะที่เราเจออะใช่ไหม ใครรู้ใครรู้วิธีช่วยคอมเมนต์บอกตอนนี้เลยครับหยุดหยุดคลิปก่อนนะแล้วก็ไปคอมเมนต์ดูเลยนะ คอมเมนต์หรือว่ากดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ได้นะ เอาเฮ้ยเฮ้ยบอลลูนบอย ชิบหายตัวนั้นมาแล้ว เฮ้ยเสียงท่อเสียงท่อทุกคนเสียงท่อ มันอยู่ใสมันอยู่ใส เฮ้ยเสียงท่อทุกคนเสียงท่อเอ้า เอา เอออย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ทุกคน เออบอกแล้วว่า ไม่รู้ว่ากูปิดท่อนี้ไว้ก่อนได้ไหม เอ้ยมันหายไปไหนอะ ทุกคนมันหายไปไหน โอ้ตีสี่แล้วปล่อยรอดได้ไหมขอขอ ตีสี่แล้วนะ เออตีสี่แล้วตีสี่แล้วเอ้ย audio error ชิบหาย ทุกคน เราจะรักใจช่วยผมหน่อยกดไลค์นะครับกดไลค์ก็คอมเมนต์ด้วย เอ้ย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 หายวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่าฮะมันมาอีกแล้ว ตีสี่ ไอชิบหายไปไกลนะใครรู้ใครรู้วิธีไล่มันไปบอกคือแบบเนี่ยถ้ามันปุ๊บมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะสักแป๊บมันก็จะหายไปใช่ไหมทุกคนพอมันหายไปปุ๊บมันจะมาแบ้เราตรงเนี้ย ก็ก็อยู่ไม่รอดอ่ะ <laughs> กูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว ทุกคนใครรู้วิธีผ่านบอกช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะเดี๋ยวผมอ่านทุกเม้นต์เลยนะครับผม ใครดูมาถึงตอนนี้ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด sub ก็อย่าลืมนะครับไม่ใช่ว่ามาดูเฉยๆไม่กดอะไรเลยนะไปต่อ ให้โควต้ารอบนี้รอบสุดท้ายยังจะออกเกมแล้วค่อยมาอัดคลิปใหม่ ทุกคน กูว่าโดนกูว่าโดนถอดหูฟังเลยตอนนี้กูก็โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็โดน เอ้ยไม่โดนหรอรอดได้ไงวะ อ้าวกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วโดนยิงอีกแล้ว ว่าเดี๋ยวช่องแอร์มันมาแล้วช่องแอร์มันมาแน่นอน ฟังเสียงทุกคนฟังเสียง โอ้ยเฮ้ย ไม่โควต้ารอบนี้รอบเดียวนะ เนี่ยเมื่อกี้ผมเปิดไปเจอไอเนี่ยไอตัวมันเป็นหน้าหมาป่าอย่างเงี้ยเปิดตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม แบ้งก็มาแบ้กูเลยเนี่ยเปิดหน้าหมาป่าเจอหน้าหมาป่านี่ปุ๊บพอมาเปิดแคมตรงนี้ปะตรงนี้กับตรงนี้สักทีหนึ่งอะ แม่ง บอลลูนบอยมาแบ้กูโอ้โห ใครไปเปลี่ยนมือทันวะ ถามจริง เออแล้วใน อันนี้มันไปไหนอ่ะ อ๋อตัวนี้มันไปไหนทุกคน ใครรู้เมื่อกี้นี่ไปถึงตีสี่แล้วอ่ะ
A few moments later.
หกโมงทุกคนหกโมงดิ เฮ้ยหกโมงดิเฮ้ย ไอไอมันวิ่งไปด้านซ้าย เร็วไปพันปีน้องยังมาเล่นกับพี่อ่ะ หกโมงแล้วเว้ย อันนี้เคยเล่นไงวะต้องไปเก็บเค้กใช่ปะ มันกระโดดได้ไหมกระโดดไม่ได้เด็ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้อยากดูต่อ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ